ย่า อูยาโบยาก็เริ่มเลยจ้ะ เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานออสซี่นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับนี่กุ้งนะครับผมนี่ก็คือเราแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว้าวตัวใหญ่ๆเลยจ้าอย่างต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำจิ้มของกุ้งแช่น้ำปลานะครับผมนี่ ก็คือเราจะทำสูตรที่เรากินนะครับผมอาจจะไม่ได้เหมือนใครนะครับอันดับแรกเลยนี่คือตะไคร้ครับผมตะไคร้เราจะหั่นเป็นแว่นอย่างเงี้ยบางๆนะครับผมไม่รู้ว่าเห็นปะเห็นไหมนะแล้วก็เนี่ยจะมีพริกสับนะครับผมแล้วก็กระเทียมสับแล้วก็กระเทียมแว่นนะครับผมสำหรับเรานะฮะและอย่างต่อไปก็คือก็ใบสะระแหน่นะครับผมอย่างต่อไปก็จะมีมะนาวนะครับผมแล้วก็น้ำปลานะฮะอันนี้เราจะทำเป็นน้ำเชื่อมแล้วนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าให้มันละลายง่ายนะฮะอย่างต่อไปนะครับผมเราไม่มีผักกะหล่ำเราจะใช้เป็น ผักคอสแทนนะครับแล้วก็เอามาหั่นก็ต่อไปนี่ผงนัวนะจ๊ะทุกคนนี่ผงนัวแต่ว่าไม่ใช่โคซูจังนะเราใส่กระปุกมันเฉยๆนะครับผมก็อันสุดท้ายนี่คือโซดาของประเทศออสเตรเลียนะครับนี่ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย soda water นะครับผมมาทุกคนเริ่มกันเลยสู้ซ่าปะตังกี้ปะตังก้าครับ นี่ อู <laughs> โอเค เทลงไปเลยจ้าแล้วก็ขยำให้มันเข้ากันนะครับผมนี่แล้วก็เปลี่ยนนะครับผมนี่ โอเค ดู แล้วเราจะล้างอีกรอบนะครับ เทลงไปเลยขวดโซดานี้ก็คือ90 เซนนะครับผมนี่เมนูกับแก้ม โอเคน้ำใส่แล้วทุกคนน้ำใส่แล้ว เราจะปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นกุ้งมันก็จะกรอบนะต่อไปนะครับผมเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มน้ำจุ่มนะครับผมมาอันดับแรกนะครับนี่อันนี้เลยเราจะทำน้ำจิ้มนะครับนี่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วนะครับผม ใส่ไซรัปเราไปเลย น้ำเชื่อมนะครับผม ชอบหวานๆเนาะนี่ใส่ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ถ้าใครจะทำอร่อยนะครับผมหรือว่าไม่อร่อยก็อยู่ที่มือนี่แหละไม่ต้องแบบตวงมากนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นมะนาวนะครับผม ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ โอ้โห กระจายเต็มห้องเลย <laughs> แล้วก็เป็นพรมด้วยนะ แหม่ โอเค มะนาวเนี้ยมันจะไม่ค่อยหอมเท่าที่มะนาวไทยนะ เพราะว่ามันเป็นมะนาวลูกใหญ่ มันไม่ใช่มะนาวแป้น แต่ว่ามะนาวแป้นน่าจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่วูเวิร์ดมันไม่มีอ่ะ มันต้องไปซื้ออีกที่หนึ่งหรือว่ามันมีอยู่ เราจะชอบรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะครับผม ก็คือชอบทุกรส แต่ว่าเค็มอย่างเดียวไม่เอานะ เจ็บไต อย่างต่อไปนะครับก็คือผงนัวเรานะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวปากแห้ง ใส่นิดเดียวเพื่อเปิดรสชาตินะครับ นี่ แล้วก็โคเลเลยครับผม โคเลเพื่อจะชิมนะครับผม นี่ขออนุญาตเติม เปรี้ยวได้แล้ว หวานยังไม่ได้ <laughs> หมดเลย เผ็ดได้แล้ว เผ็ดกำลังดีเลยทุกคน ใส่ประมาณ 10 เม็ดก็เผ็ดแล้ว พริกที่นี่ก็คือ import มาจากที่ไทยนะครับผม ซื้อจากร้านไทย โอเค หวานได้แล้วนะครับผม ก็เหลือแต่น้ำปลา เพราะว่าเราต้องทำให้มันแบบจัดจัดจ้านหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะราดกุ้งเนี้ย ก็คือเผื่อกุ้งมันแบบ เผ็ดละ <laughs> น้ำลายแตกแล้วทุกคน <laughs> น้ำลายแตกแล้วสู สุดท้ายครับผม เราก็ทิ้งผักลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็คลุกให้เข้ากันนะครับผม ครั้งสุดท้ายนะครับผม สเต็ปสุดท้ายก็คือเราจะนี่จัดจานนะครับผม แบบว่าให้มันแบบเนี้ยเล็กน้อย หรือว่าถ้าเป็นกะหล่ำก็น่าจะสวยกว่านี้นะ เพราะว่าหั่นบางๆ แต่ว่าอันนี้ก็หั่นบางๆได้แหละ
โอเคเรากินได้หมด
วางก่อนนะ วางก่อน ผักอร่อยนะจ๊ะที่นี่ แล้วเราจะทำเป็นภูเขาตรงนี้ แล้วคือนี่นะครับผม เราจะสอนวิธีพันอย่างเงี้ย ถ้าสมมติถ้าใครมีถ้วยเล็กอ่ะ อยู่ที่ร้านเขาจะทำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็วางลงไป อย่างนี้เลย เนี่ย มันจะได้แบบสวยๆนะ แล้วก็เขาจะแบบเอาของมาวางไว้ แล้วก็ราดน้ำจิ้มนะครับผม มาครับผม เราจะพามาหัดแต่งหน้ากันนะครับผม ก็คือเราต้อง adapt ให้มันได้อะ นี่ มันจะเหมือนแบบทำให้กุ้งใหญ่ จานใหญ่ไปหรือเปล่า น่าจะกุ้งนะ กุ้งน่าจะไม่เต็มแซลมอนก็เหมือนกันนะ ถ้าใครจะห่อเหมือนแบบอารมณ์แบบเป็นดอกกุหลาบอย่างเงี้ย พยายามหันหางกุ้งให้มันฝั่งเดียวกันทำหางกุ้งให้มันเป็นฝั่งเดียวกันไปเลยนะครับผม
มันคือซูม
นี่ แล้วเราก็จะมาเติมตรงที่มันช่องว่างนะ เพราะว่ากุ้งเรามันจะไม่พอเราก็เลยแบบว่า เว้นช่วงว่างไว้โอเค นี่นะ Beautiful guy นี่นะครับทุกคน นี่เราจะใส่ยอดเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาเราตัดเนี่ยให้มันเหลือยอดอย่างเงี้ยไว้ด้วย ถ้าใครที่อยากจะตกแต่งหน้านะ นี่เอามาไว้อย่างนี้ ชึบ สวยละ นี่จ้า ถ้าเชฟที่ไทยอยาก เอ้ย ถ้าอยากได้เชฟที่นี่ ถ้าอยากได้เชฟที่ออสก็เรียกได้นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปเลย ถ้าใครอยากได้ไปเป็นเชฟที่ครัวนี้ก็เรียกได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ว่างงานอยู่นะฮะ <laughs> พร้อมที่จะกลับไทยไปทำงานเลยนะครับผม เดี๋ยวอีก2ปีก็เรียนจบแล้วนะครับผมมา นี่เป็นไงทุกคน นี่คือ ที่เราทำนะฮะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มเลยนะครับผม นี่น้ำจิ้ม เราจะราดอย่างเงี้ยไปก่อนนะ เราจะใส่อย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เราจะใส่แบบพวกเครื่องนะครับผมไปก่อน เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวค่อยเติมก็ได้นะ เดี๋ยวน้ำค่อยราด perfect โอเค หลังจากนั้นเราจะเอาน้ำราดเลยนะครับผม เป็นไงครับทุกคน นี่เดี๋ยวจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนทำเองนะเนี่ย เราต้องแบบว่าโชว์ผลงานนะครับ
อืม
ที่เขาได้แล้วเขาบริษัทอยู่ใจไง This is I love orange
ส้ม
ส้ม <laughs> ยา อูยาโบยา เฮ้ย มันดี
มันผสมไวน์มันดี
มันดี มาครับทุกคน มาเด้อพี่น้อง นี่ เราจะพูดไทยแล้วก็สลับลาวบ้างนะ โอ้สลับอีสาน น้ำลายแตกมาก คำแรกจ้า
เปิดตอนรับรส
นี่เปิดต่อมรับรสแล้ว แล้วก็เริ่มเลยจ้ะ
อืม ดีกว่ากุ้งแช่แข็งเยอะมาก
เลิศอยู่นะ อุ้ย โดนตะไคร้เข้าไปนี่อร่อยมาก แต่ว่าเราใส่ตะไคร้น้อยเกินไปอะถ้าได้ตะไคร้สดน่าจะอร่อยมากๆเลย เหมือนรสชาติเหมือนที่เรากินนะมา
เธอกัด เธอกัด โคตรแซ่บเลย
อืม
เปิดต่อมรับรสได้ดีอ่ะเธอเอามาอีกเป้งหนึ่ง
อันนี้คืออะไร อือหือ อืม
โอ้เปิดต่อมรับรสได้ดีมาก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อะไร
เมียฝรั่งเขากินกันเธอเป็นเมียฝรั่งหรือยัง
เหรอ อืม อืม
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
อืม นึกว่ามัน รู้แล้ว รสชาติมันเหมือนกะหล่ำ ลองกินไปอีกทีเหมือนกะหล่ำปี
อืม
ใช่ปะ
อืม
เข้ากันเลย
กับ
ไม่น่าล่ะเมียฝรั่งแม่งกินทุกกับกับ
กับส้มตำ
เออ อร่อย อร่อยทุกคน มาไหน นี่ฉันสิปุ่มเลยเด้อฉันสิปุ่มฉันสิม่วนเข้าปากแล้ว เขาบอกว่าใบมันกินได้ปะ
กินได้อยู่นะ
อืม
แต่มันไม่น่าจะอร่อยเท่าไหร่ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยเหมือนผักกาดเลย อร่อย ฉันปุ่มแล้วรอบนี้ฉันสิปุ่มเลย นี่ ฉันตักลงไปฉันสด อืม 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 ใส่กับใบมิ้น แซ่บ
แต่มันเป็นเฟื่อน
ใช่มันก็จะแบบมีกลิ่นขม
ๆอือฮึ
ๆอร่อย ไหนชิมต้มยำเรา อันนี้ต้มยำเราต้มหัวมันนะฮะทุกคน นี่ เราจะไม่ปล่อย อืม อืม เราจะไม่ทิ้งขว้างของนะครับ <laughs> เราจะเอามาทำได้ทุกอย่าง อร่อย เลิศ เนี่ยหัวกุ้ง อยากจะบอกว่าหัวกุ้งนี่เนาะ หัวกุ้งตอนที่ไปเฮ็ดงาน ตอนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ร้านไทยนะครับ อยู่ที่ไทยอ่ะ ก็คือเข้าเจ้าจะเอาไปเฮ็ดปอเปียะกุ้งนะครับผม แล้วก็เอามาปั่นใส่เนื้อนี่แหละ ผสมกันเลย แต่ว่าเราจะแกะเปลือกหัวกุ้งออกนะครับ แล้วก็เอาเนื้อ เอาแบบมันอะลงไปปั่นด้วยกันนะครับผม นี่ เลิศ ก็คือเขาจะไม่ให้เสียของเลยอะ
เราต้องเอาผักไอเนี่ยออกมาด้วย ปึ๊บปึ๊บ
ถ้าใครที่จะทำกินแบบ แซ่บๆก็คือต้องใส่ตะไคร้นะ ต้องใส่ตะไคร้เท่านั้น หนูสิกิน ถ้าหนูอยากกินแบบแซ่บๆแบบอีสานหนูต้องใส่ตะไคร้นะ
มันคือผักมันเก็บมา
ไม่รู้ยาก <laughs> มันยากหรือเปล่า
กูก็ว่ากันเลย กินยาแล้วเนี่ย
ส้มกับอันเนี้ยเข้ากันเลย พ่อก็รักส้ม
พ่อก็รักส้ม
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมขอปิดลงเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าสีไปเปิดเพลงแล้วก็ดิ่งแล้วนะครับผมตอนนี้คือฟิลมาแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe นะครับถ้าใครมักคลิปนี้หรือว่าอยากให้เฮ็ดอาหารอีหยังแบบเมนูอีสานนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับพูดคุยกันได้นะครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับหนุ่มอุบลนะครับ
นุ่มวน
ไม่ใช่หรอกครับก็คือเราไปเรียนอยู่ที่อุบลนั่นแหละ เราไปเรียนอยู่ที่อุบลแล้วก็ไปพบรักสาวอุบลก็เลยกลายเป็นคนอุบลนะครับผมแล้วก็ไปหมั่นไปแกนอยู่นั่นนะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นบ้านเจ้าของแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะฮะ
แล้ว